สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีเลือกเห็ดฟาง แล้วก็วิธีการถนอมเห็ดฟางไว้ทำอาหารได้หลายๆวันนะคะ เห็ดฟางเนี่ยเวลาเราซื้อนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกดอกอุ้มๆอย่างนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ และให้เลือกขาวๆนะคะ ถ้าเห็ดฟางที่เราไปซื้อเนี่ยสีออกน้ำตาลแล้วเนี่ยอย่าซื้อนะคะอันนั้นจะเก่า วันนี้เลือกมาเนี่ยก็น้องเขาเลือกให้ก็ยังไม่ค่อยถูกใจค่ะ ยังไม่ค่อยขาวนะคะ เพื่อนๆอย่าเลือกดอกบานๆอย่างนี้นะคะ อันนี้จะไม่อร่อยค่ะ ให้เลือกตุมๆ แล้วเห็ดฟางเนี่ยจะเสียง่าย เราซื้อถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยให้ทำวิธีนี้ค่ะ นี่คือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆผ่าครึ่งเลยค่ะ รอบๆดอกข้างล่างเนี่ยเขาบางทีมันจะมีฟางติดเล็กๆเนี่ยเราก็ให้หั่นออกนะคะ แล้วก็ล้างออกให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งไว้ค่ะ แล้วก็ผ่าให้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำเปล่าน้ำประปาเนี่ยค่ะ ไว้สักหนึ่งชามนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกแล้วก็จะใส่ไว้ในนี้เลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้ใส่เห็ดฟางของเราลงเลยค่ะ เราจะต้มเห็ดฟางของเราเนี่ยเดี๋ยวเดือดแล้วต้มให้สุกเลยนะคะ พอเราใส่เห็ดฟางนะคะ แล้วก็เริ่มเดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ค้างไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วนะคะ นี่เริ่มเดือดแล้วค่ะ มีฟองก็ช้อนขึ้นค่ะ เราก็จะให้สุกประมาณสัก 80-90% นะคะ อันนี้เราเดือดแล้วเราไว้สักพักหนึ่งเราก็นำขึ้นเลยค่ะ ปิดไฟนะคะ เราจะนำเห็ดฟางของเราที่ต้มเสร็จแล้วเนี่ยช้อนขึ้นแล้วก็ไปใส่ในน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นปกตินี่ของเราเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งอะไรนะคะ อันนี้ก็ช้อนขึ้นมาก็ใส่น้ำเย็นลงไปเลยค่ะ อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูก็เลยเอาน้ำมาชามหนึ่ง เมื่อเราใส่ลงไปในน้ำเย็นแล้วเนี่ย เก็บเลยค่ะ เข้าตู้เย็น เพื่อนๆจะมีกล่องหรือว่าใส่เป็นถุงก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะใส่เป็นถุง พลาสติกไว้ค่ะ แล้ววิธีการเก็บนะคะ ให้ใส่ตัวน้ำที่แช่เห็ดลงไปด้วยค่ะ จะทนนะคะ ถ้าอยู่ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะอยู่ได้ประมาณ 5-7 วันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเก็บไว้นานเลยนะคะ ให้ใส่ช่องฟิตที่แช่แข็ง ถ้าเราแช่แข็งเนี่ย เรามีส่วนของน้ำนะคะ ตัวเห็ดฟางของเราจะไม่เป็นฟองอากาศค่ะ เมื่อนำออกมาละลายแล้วก็ ทำอาหารนะคะเนี่ยนะคะ ใส่ให้ท่วมๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บรักษาเห็ดให้สามารถทำอาหารได้หลายๆมื้อค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ นี่ก็จะผูกแล้วเข้าตู้เย็น ฝากกดติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ